มามามา ผมจะพายำ ยำวุ้นเส้นพี่น้อง ยำแบบง่ายๆบ้านๆใส่ลูกชิ้น ก็หมูบดพี่น้องก็หมูบดนี่ลูกชิ้นหมูบด ก็จะมีพริก พริกสดทุบ แค่ทุบๆอย่าให้มันละเอียดเลยพี่น้องแล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศแล้วก็มะนาว ต้นหอมผักชีพี่น้อง น้ำยำผมคือเก่าพี่น้อง น้ำมะขามน้ำมะขามเดี๋ยวผมใส่ไปเลยเลยพี่น้อง อืด ใส่หมดเลย ใส่พริกเลยพี่น้องใส่พริกปุ๊บ ใส่หมูกับลูกชิ้นไปเลย หมูกับลูกชิ้นเสร็จ คนก่อนพี่น้อง คนให้มันเข้ากันผมลวกหมดแล้วเด้อพี่น้องลูกชิ้นก็ลวกแล้ว ลวกสุกหมดทุกอย่างแล้วเด้อพี่น้อง ใส่หอม อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย หอมแดงหอมแดงผมไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่เด้อพี่น้อง ที่บ่ใส่เป็นหยังดอกผมบ่กิน ผมเลยใส่หอมนี่แทนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันนะครับสูตรไผสูตรมัน น้ำบักนาวนี่ใส่เพิ่มไปให้มันหอมพี่น้อง นี่มันจะหอม หอมบักนาว ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้ใส่พี่น้องเพราะบ่ค่อยมักเท่าไหร่ครับ มาสำนีก่อน มาใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวกันพี่น้อง ใส่หลายแสบหลายผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้ออ๋อโอเค คนจำกัดพี่น้อง ปรุงไปชิมไปแซ่บก็เอาเลยพี่น้อง เฮ็ดกินเองพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขายดอก บ้านตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอน เฮ็ดกับเขาคือกันพี่น้อง ต้องตามต้องตามปากเจ้าของ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาต อืม เปรี้ยวใส่หมดนี่พอดีพี่น้องน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง โอเคแล้วพี่น้องทีนี้ ซีมเพื่อความมั่นใจพี่น้อง อืมโอเคพี่น้อง เดี๋ยว กินน้ำกันพี่น้องไป สวัสดีครับพี่น้องมามามาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นใส่หมูบดใส่ลูกชิ้นพี่น้องมามามาแซ่บๆพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลต่างแดนต่างประเทศต่างวัด หาเขามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าแหละพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้นึ่งหลาย มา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  แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง แบ่งมาแบ่งมากินย่านกินบ่หมดเลยแบ่งเฮ็ดหลายอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งในคลิปเด้อวิธีเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดสูตรตาม ตามใจผู้อยู่ตามผู้อูตามใจผู้นอนพี่น้อง อืม ข้างบ้านก็พี่น้อง ทะเลดังนี่เด้อ มืดๆพี่น้องบุบวับบุบวับแสงบ่พอ อันนี้ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ยสดน้ำเลยสดต่ำพี่น้องเอ้ย น้ำหายหมด กินเนี่ยผิวดีพี่น้องมะเขือเทศเนี่ย กินแล้วผิวพรรณดี บำรุงผิว วิตามินซีมันสูงพี่น้อง พอแล้วเขา พอแค่นี้ละเขาพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ยำยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น ใส่ลูกชิ้นใส่หมูบด แกมกับผักสด ก็แซ่บอยู่พี่น้องก็ตามใจผู้อยู่ตามปลูกเอ้ยปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ปลูกอูตามใจผู้นอนเฮ็ดกับข้าวกันพี่น้อง ตามปากผู้กินเนาะ ผมก็ว่าผมแซ่บแล้วเฮ็ดเองพี่น้อง พี่น้องเราไปจัดเบิ่งเด้อพี่น้องกันเห็นผมเฮ็ดแล้วก็ คิดอยากว่าเออช่องแก่นกินชมมันเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้นั่นไปจัดเบิ่งพี่น้องเฮ็ดบ่ยากหรอกเฮ็ดง่ายๆจะสู้ผมว่าน้ำยำมะขามคือเก่าพี่น้อง มาจับไปเบิ่งเด้อผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีครับ